อะไรเลยเฝ้าแต่ห้องน้ำ
ครับผม
สวัสดีค่ะยินดีเข้าสู่ช่องภูของยาพาแฟมิลี่นะคะ
ประมาณอาทิตย์แรก 4-5
บอกแต่
กับข้าวเที่ยงนะ
วันแรก
มันไม่เหนื่อยมันไม่เหนื่อย
คะกับข้าวเที่ยงวันนี้
พี่ชิดก็ไม่ย้ายไปไลฟ์ในห้องน้ำเลยล่ะ
ตำมักแตง
มันไม่เหนื่อย
ทอดปลาสม
มันเป็นใยอาหาร
ไก่ย่างวิเชียรบ่
ไฟเบอร์มันไม่เหนื่อยแต่ว่ามันก็จะเข้าห้องน้ำบ่อยเฉย
ใช่ ครับผมเขาเรียกว่า
จักกะอย่างที่แอปที่ซื้อมา
ไม่พอเวลาเรากินอะไรเข้าไปแล้วปุ๊บก็อยาก
ครับ
มาด้วยค่ะกินข้าวเที่ยง
เข้าห้องน้ำแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
ร่วมกันนะ บรรยากาศด้านล่างอะ
แต่ว่ามื้อนี้ไม่ได้กินมื้อนี้ไม่ได้กิน
ครับ
ปูสาดกินอยู่ข้างล่างเลย
ไม่ได้เอามาน้ำลืม
ลืม
มีบ่
เบะยังบ่หิวเบะ
มีบ่สีแดงเอามากินไหม
ใช่ FC อยากให้พี่ชิดดูแล
นั่งยิ้มเท่านั้น
เบะนั่งยิ้มอยู่พุ่นละค่ะ
สุขภาพเนาะเพราะว่า
อ่านคอมเมนต์ให้ด้วยนะ
ถ้าเราไม่ได้
อ่านคอมเมนต์แน่เพื่อมัน
มีสีแดงบ่เอามากินนะมื้อนี้ไม่ได้กินนะกินมาสองมื้อเดี๋ยวมันสิขาดช่วง
ดูแลสุขภาพแต่วันนี้เนี่ยอนาคตนะครับ คือต้องบอกว่าอายุเราเยอะขึ้นนะครับระบบ
เมื่อวานกินอยู่มื้อนี้ไม่ได้กินนะไม่ได้เอามา
กินให้เหมือนเศร้า
เผาผลาญเราก็
นี่นะคะ
ตัวต้องกินเขา
จะทำงานได้น้อยลงแล้ว
บรรยากาศกินง่ายอยู่ง่าย
นะครับ
โอ้ยกินตอนได้ก็ได้
จากที่เราเคยกิน
ปูสาดกินตั้ง
ดอกเว้ย
แล้วเผาผลาญหมดในแต่ละวันนะครับพออายุเริ่มเยอะนะครับ
แต่เลย
กาแฟ
พวกเจ้าบ่ได้บอกว่ากินหลังอาหารหรือก่อนอาหารเด้
การเผาผลาญมันก็จะ
โอ้บอกอยู่ได้ล่ะ
กินยามไหนก็ได้
เริ่มลดประสิทธิภาพลงนะครับเพราะนั้นนะบางท่านอาจจะ
ไปตาเรือตน
ผมเป็น
ต้องปรับ
เนาะ
คนที่ไม่มีระเบียบใน
เปลี่ยนในเรื่องต้องช่วย
อยากแจกเป็นนาง
การกิน
ครับ
ในเรื่องของการปรับสมดุล
แบบนี้ไปตาเรือตน
อยากกินพร้อมกัน
ต่างๆได้
ผมอยากกินยามไหนก็อยาก
เลยพ่อเลย
เมื่อยไหมลูกนั่งอย่างเงี้ย
กิน
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เมื่อยไหม
ชิ้นนะฮะ 1,200
จัดส่งได้ครับ
จ้าจ้ากระโดด
บาท
อเมริกา
ครับผมยายสมอน
ไปสมอชาแนลเด้อ
ก็จะใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์เช่นเดียวกัน
ยายสมอนน่ารักครับลกกากับเก่งครับผมแค่ข้างกับเก่งจนกับเก่งครับ
วันนะครับ 1,950 บาท
รับข้างพร้อมครับ
แถมสกินแคร์3 ชิ้นนะครับ
เอ๊ะแม่ต้มตอนไหนแม่กินเด้อ
สวัสดีลุงพลมาท่านวะครับผมอาจารย์คมมาแล้วครับผม
หาว่าแม่ต้มมาสั่นป้า
พี่ชิดปุ่มเบาเสียงอยู่ไหนครับ
นะฮะ
บ่มีครับ อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ลีอาคอยสิเอาค่าความมือนี้ให้ได้ครับ
นั่น
ครับ
เอา
แห้งดังขึ้นเลย
พวกเจ้าสิซื้อบ่ซื้อนี่เบิ่งกันอยู่หลายๆนี่ซื้อคอยได้เด้
กินข้าวอิ่มกับขายของบัดนี้สุดยอดเลยแอซิดเสียงดังฟังสัตว์
พี่ชิดให้เขาปักหมุดให้ไหม
แอชิดขายของนะคะตอนนี้
บอครับบ่ปักครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่พูดผิด
มันสิปิดการแจ้งเตือนส่องข่อยครับ
ตอนนี้พี่เสือไลฟ์ครบชั่วโมงแล้วนะครับผมขออนุญาตไลฟ์ต่อนะครับ
โฆษณาขายเอาครับจังซี่เอาครับ
ว่าจะไปซื้อกล้วยทอดมากินแม่
ไม่บอกนะครับเป็นความลับของทางข้าราชการนะครับ
ยาพาก็ยังอยู่จุดเดิมนะคะ
บอกไม่ได้หรอกครับ แต่ได้แน่ๆครับได้แน่
ยังไม่กินข้าวนะ
มองเก้านี่แหละ
คนอื่นกินข้าวอิ่มแล้วแม่ยังไม่หิวนะคะ
ๆมาแล้วมาแล้ว ได้แน่ๆครับได้จริงครับได้จริงครับ
ดูลุงเสือค่ะพี่น้อง
ทำแน่พอแล้ว
ไม่โกหกครับ ได้จริงๆไม่จริงได้นะครับ
ลุงเสือได้หมองนอนคัก
เบ้าเก่งครับเจ้าแอดชิด
เห็นปะคะ
ป้าเป็นเบาหวานกินได้ไหมอยู่ญี่ปุ่น
ดูลุงเสือนอน
ได้ครับ เบาหวานทานได้ครับผม
เว้นอย่างเดียวคือภาวะหัวใจ
อย่างเดียวคือภาวะเกี่ยวกับหัวใจนะครับผมลุงกรี๊ดกรี๊ด
มันเทินลง
ดูลุงเสือนอนนะคะ
มาสั่นว่า ไว้การขายมาสั่นว่า
อยู่ริมน้ำพอดีนะคะ
ครับผมก็อย่างนี้แหละครับอารมณ์ขันจริงๆแอดชิด
หามนอนควงเด้อนอนควงละตกนองสาเลยเด้อเจ้า
ป้าแตนไปไหนจ๊ะป้าแตนเพิ่นไปอัพคลิปไปเฮ็ดธุระครับผมเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับผมหาเงินครับ
ลุงพลก็นั่งชิลอยู่เถียงนานะคะแอดชีดขายของอยู่นะคะแอดชีด
บ่าย 3 เหมือนเพิ่นสิลงลกกาครับผม
โอ้ยสุดแดงไปเนาะนี่เนาะ
โทรมาภายในนาทีนี้
ฮัลโหลครับ กี่ชุดครับ20ชุดใช่ไหมครับ เดี๋ยวสั่งก่อนขอชื่อที่อยู่ก่อน
เอ็นดูลุงเสือนะคะ
นะครับ เดี๋ยวจะข้ามขั้นตอนนะครับ
มันแดดค่ะพี่น้อง แดดอ่อนๆหมดแล้วจังสีลง ตอนนี้แดดแห้งบ่ายโมงครึ่งนี่แดดแรงมาก กินข้าวอิ่มนะคะก็จะเป็น อิริยาบถอย่างนี้เลยนะคะ ปูนพี่เน่ง น้องเมย์แล้วก็ป้าแตน กำลังมา
ขายยังไงนะครับ
ไปเข้าห้องน้ำที่บ้านกัน
โปรนี้นะครับ 1,950 บาท เอาป้าเอาป้านิดนึงนิดนึง
ภาษามานั่งเฝ้าแล้ว
ลุงเอาคนเดี๋ยวคุยน้ำ
นั่งใกล้ต้นไม้ไม่จัง
เดี๋ยวผมขายของกันนะได้เล่าซอยกันได้ไหม
เย็น
โทรมาภายใน1 นาทีนี้
ครับ ฟังอยู่ครับ
ครับผมให้กำลังใจกับพ่อนะครับ ห้ามคุยเกิน30 วินาทีครับผม
แต่สั่ง5 เซต29 28 27
ครับผมใช่ครับ
อ๋อครับผม ไม่เอา2 ชุดนะครับ2 ชุดได้คุยกันนะครับ
ผู้ใหญ่รถดีเลยบอก ผู้ใหญ่ขับเองบอก
ไม่รู้รถใครมานะคะ ตอนนี้นะคะ
รถเป็นไง เป็นยังนิ่ม
บอกโอ้ผู้ใหญ่นิ่มมานะคะ ป้าแตนมาก่อนนะคะป้าแตนนำทางมานะคะ ขี่มอไซค์นะคะป้าแตน
โอ้ย40 50หมุนไฟนะ คลิปแก้ผ้าโชว์
ปาดพุ่นนะคะ คนเต็มรถเลยค่ะ มาจากบ้านกกอก คนมาส่งกับเขาวด้วยค่ะนี่โอ้ยเสียงพี่นัทมาก่อนเพื่อนเลย นัดเตี๋ยวเป็ด
แองอยากมา
คนมาเทื่อแรกบ่นี่นะเฮา
พี่แม่ มันอยากมานำ
เออ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ กับข้าวเดินทางมา150 กิโลนะคะนี่โอ้ยมาถึงพี่ก็150กว่าคือว่าล่ะ
แจ้งผู้ใหญ่นะครับพ่อผู้ใหญ่ก็มา
สอบด่วนเลย
ไปถ่ายคลิปกันนะ
ดูค่ะ
ผมจะเบิ้งลุงไปก่อนนะไปถ่ายคลิปกันนะ
จะบ่าย 2แล้ว มาตั้งแต่2 โมงเช้า
โอ้ผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่นิ่มมาด้วยนะคะนี่สุดยอดสุดยอดมาส่งกับข้าวนะคะ ลุงเสือผู้ไม่รู้อีหนูอีนี่ก็นอนต่อไปนะคะ ลุงเสือนะคะ
ทางไปไหนกันมานะครับ
บาดหมวกคือพาลึก
มาเอ๊ะป่าเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้พ่อผู้ใหญ่นิ่มมาพ่อผู้ใหญ่นิ่มมาคอยไปเบิ้งคอยไปเบิ้งในคลิปเด้อ
บรรยากาศที่เถียงนานะคะ ตอนนี้นะคะ
อันนี้ทานส้มตำนะครับทานส้มตำ
สุดยอดเลย ผู้ใหญ่นิ่มนะคะ ผู้ใหญ่บ้านกกอกนะคะ มาส่งกับข้าวนะคะ สุดยอดสุดยอดขับรถมา
โอ้บ่าย 2ด้วย ส้มตำมาแล้วแต่กินตำบักแตงเสร็จแล้วนะครับ
มีอะไรบ้าง มาลุ้นกันนะคะ กับข้าวนะคะ
อันนี้ส้มตำมาแล้วครับ
มาจากบ้านกกอกนะคะนี่นำทีมโดยผู้ใหญ่นิ่มนะคะ กับลุงจิมมี่นะคะ กับพี่นัทนะคะตกอีกแล้วตกรถอีกแล้ว
นี่นะตกรถ
กิ้งลงเลยบาด
อะไรลงกิ้งลงเลย
กลัวไม่ได้ลงแล้ว
อะไรเนี่ยมากี่ครั้งกี่รอบแล้ว
แทนที่เสียของไว้ในห้องแคบห้องแอร์เย็นเอาไว้ข้างหลัง โอ้ยข้ามสีเบาลุงเอ้ยอันลุงจิมมี่เจ้า
ไม่ได้มองไม่เห็นเลย
เอาไว้ในกระบะหลัง
ประมาณ160 โลมาถึงนาจากกกอกมานะคะ สุดยอดสุดยอดทีมงาน
มันก็สูงพอดีครับ
เรื่องคนเดียว
เอ้าป้า
ผู้ใหญ่มาส่งกับข้าวนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
1,000ได้นี่
บ้านภาษากันเลยไปริว
1,000ได้นี่
จะเล่าความจริงให้ฟัง
ซื้อ1,000
บ้านภาษาจำไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
1,000
แล้วหันหน้ามาเลยนะ
ให้ดูบรรยากาศนะคะ
ไม่ถ้าเข้าเส้นนี้นะผมเข้าถูกนี่
ใช่เลย
เข้าอ่ะ
ผมจะเลยมาอีกป้าก็ไป
หลงทางอีกแล้ว ลุงจิมมี่พาหลงทางอีกแล้ว
ที่ว่าจอดจับตั๊กแตนไงนะ
เอาตื่นแล้วตื่นแล้วกินแล้วบัดนี้ เมื่อกี้ยังนอนอยู่กินขนม ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มา
แล้ว
มาเยอะเลยค่ะบ้านกกอก ให้ดูบรรยากาศนะคะ ของกินเพียบเลยนะคะ ตอนนี้ของเอเล่เลยค่ะ
9 โมงมาถึงบ่าย 2
ลุงเสือสะดุ้งตื่นเลย เมื่อกี้นอนหลับ
ไปอุดรมาเหรอครับแม่พวกเจ้ามาจากอุดร
อ้าวกระโทษมาตอน10 โมงมาหอดจัน
ขอบคุณผู้ใหญ่มากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปู่ของยาพาแฟมิลี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ